สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาเล่าเรื่องประสบการณ์ของป้านะคะ ประสบการณ์ 18 มงกุฎ ก่อนจะเล่าก็จะที่พูดถึงโควิดช่วงนี้นะ ไม่ได้ออกไปไหนเลยช่วงนี้ ก็จะไปมั่งพักมั่งเดินเล่นมั่งอะไรเงี้ย บางทีก็ไม่ได้ทำคลิปอะไรทางนอก อะไรมากมาย เพราะว่าตอนนี้ร้านอะไรเขาเปิดแต่ร้านอาหารไง ช่วงนี้มันล็อกดาวน์ เขาเปิดแต่ร้านอาหารแบบอาหารซื้อกินอะไรพวกเนี้ยเขาเปิด แต่เป็นร้านอาหารที่นั่งกินเนี่ยเขาไม่ขายเขาจะขายแบบ take away เขาไม่ให้นั่งกินในร้านนะคะช่วงนี้ แล้วก็ช่วงนี้ป้าก็ไม่ได้ทำงาน ไอ้ กับข้าวป้าก็ไม่ได้ซื้อเพราะลุงโลเขาว่าช้อปปิ้งเขากลัวเขาสั่งออนไลน์ จะสั่งวันศุกร์เขาจะมาส่งวันเสาร์อยู่นี่ป้าจะซื้อของอาทิตย์ละครั้ง ตอนนี้สั่งออนไลน์ที่เทสโก้ มอริสันหรือว่าอัสด้าอะไรเนี่ย เขาเราแล้วแต่เราจะสั่ง ไอ้ไหนเทสโก้ก็เทสโก้โลตัสเหมือนบ้านเรา เขาจะมาส่งนะคะ เราสั่งออนไลน์เขาก็มาส่งให้ที่บ้าน ก็ไม่ต้องไปซื้อก็ไม่ต้องไปเดินซื้อก็เดี๋ยวนี้ก็สั่งออนไลน์ ธรรมดาเขาสั่งออนไลน์กันมานานแล้วแต่ช่วงไม่มีโควิดป้า ก็เดินไปซื้อเนาะเพราะว่าไปซื้อเองเนาะเพราะเราจะได้เลือกได้ถูกใจเนี่ย ได้เดินได้ออกกำลังกายด้วยไง เราจะเล่าถึงประสบการณ์ คน 18 มกุฎนะคะ เราไปบ่นไปกินไป เดี๋ยวจะอบแหนมด้วย เพราะเมื่อวานนี้ทำแหนม นี่นะคะเมื่อวานนี้ห่อแหนมเอง เดี๋ยวจะมาอบกินข้าวสวยร้อนๆนะวันนี้คงไม่ได้กินอะไรมากหรอกกินแหนมแหนมกับข้าวสวย อันที่จริงถ้ามีข้าวเหนียว ก็โอเคนะ นี่นะคะ ไหนให้ชมก่อน เมื่อวานนี้ทำแหนมไงมันก็ได้24 ชั่วโมงก็กินได้นี่เมื่อกี้นี่ชิมหน่อยนึง รสชาติก็โอเคแต่ยังไม่เปรี้ยวก็ต้องรอ แต่วันนี้ว่าจะอบ คงไม่ทอดหรอกทอดแล้วมันจะกระเด็น ใช้อบเลยดีกว่า จะเล่าเรื่องประสบการณ์ Facebook 18 มงกุฎ นะคะเผื่อน้องๆคนไหนแล้วก็ระวังด้วยเพราะมันมี18มงกุฎเยอะ ที่บางคนอยากได้แฟนฝรั่งอะไรพวกนี้ บางคนก็ไม่รู้นะก็บางคนที่เขาอยากได้นะคนเขาไม่อยากได้ก็มีแต่บางคนเขาก็คิดนะมีแฟนฝรั่งก็ดีจะได้ช่วยเหลือตัวเองช่วยอะไรครอบครัวบ้างอะไรเงี้ย เพราะมันมีพวกฝรั่ง18มงกุฎอันที่จริงมันไม่ใช่ฝรั่งนะบางทีมันอาจจะเป็นแก๊งแขกแก๊งคนดำแก๊งอะไรมันจะเป็นแก๊งนะมันจะมีแบบ อย่างนั้นระวังด้วย เพราะป้าที่ป้าจะเล่าเพราะว่ามันเจอกับ ประสบการณ์คนใกล้ใกล้ชิดเลย คนใกล้ชิดเพราะว่า มีพี่คนหนึ่งน่ะ แกก็อยากได้แฟนฝรั่งเนาะ แกก็อยากได้แฟนฝรั่งแต่นี่ฝรั่งคนนั้นมันก็ไปแชท Facebook เข้าไปหาพี่เขา ก็ไปคุยกัน ไปคุย ตัวป้าก็เคยมีคนเข้ามาแต่ป้ารู้ป้าจะบล็อก ถ้าเห็นฝรั่งในเฟซเข้ามาเนี่ยป้าจะบล็อกเลย แล้วมันมาคุยดีนะไอ้ฝรั่งคนนั้นนะ ชิมแหนมไปบ่นไป คุยกินแหนมไปบ่นไปเรื่อยตามเรื่องตามราว มันก็เข้ามาคุยแบบ ถามเรื่องทั่วไปนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันมีแอปไอ้เนี่ย translate ที่ว่าแปลเป็นไทยด้วยนะ มันก็คุยภาษาไทยนั่นแหละ ก็คุยคุยคุยจนว่าโอเคละทีนี้มันโทรมาละ มันโทรหน่อยพี่คนนั้นแกก็ไม่ได้ว่าจะพูดภาษาอังกฤษเป็นแกก็ hello morning how are you อะไรธรรมดาเนี่ยคุยอะไรไม่เป็น ก็ตอนไปทำงานก็โทรมา hello morning อะไรทุกวันนะเนาะกลับมาจากบ้านจากทำงานก็โทร บางทีก็ message พอแกคุยภาษาอังกฤษไม่ได้ก็ message เป็นภาษาไทยนะเออฉันน่ะอยาก ได้ผู้หญิงไทยนะอยากจะให้เป็นคนดูแลเขานะอะไรนะผู้หญิงไทยดีอะไรเงี้ยมันก็คุยแต่นี่ พี่คนนั้นแกก็เคิมนะเพราะแกอยากได้แฟนฝรั่ง ก็เคิม แต่แกก็เล่าให้พี่ฟังนะเพราะว่าสนิทกันเนาะ แกก็เล่าให้พี่ฟังแกก็สนิทกันอยู่ แต่นี้ ก็อยู่มาอยู่มามันก็คุยทุกวันทุกวันเนาะก็คุยทุกวันเนาะ ถ้าคุยทุกวันก็ทำแบบคนเรามันคุยทุกวันมันก็มีเนาะมันก็มีความสัมพันธ์ในการคุยนะเนาะก็บอกไม่ถูกก็เหมือนที่น้องๆเคยคุยกับใครทุกวันนะ มันก็มีความรู้สึกที่ดีๆต่อกันนะเนาะ พี่ก็บอกว่าระวังนะใน Facebook บางทีมันก็หลอกลวงแกก็บอกว่าไม่หลอกนะคุยนานแล้วมันก็จริงนะป้าก็ยังคิดว่าจริงเลย เพราะมันคุยใช้เวลาพอสมควรเหมือนกัน ถ้าน้องๆเห็นระวังนะใน Facebook นะอย่าไปนั่นนะเพราะก็พอคุยไปคุยมาก็บอกเออฉันจะไปทำธุรกิจนะอยู่ที่ไปมาเลเซียนะก็เออก็ไปมาเลเซีย ก็พอไปมาเลเซียก็บางทีก็โทรมาคุยกับพี่เขา ไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นี่ พี่เขาไม่เข้าใจมันก็ใช้ translate คุยเป็น message ก็อยู่บางทีก็มีวันหนึ่งก็โทรมาว่าผู้หญิงไทยโทรมาเป็นผู้หญิงไทยโทรมาบอกว่า เขามาพักอยู่โรงแรมนี้นะพี่เขาไอ้นู่นไอ้นี่นะ พอดีบริษัทเขาบอกว่าเขาจะให้หนูบอกว่า บริษัทเขามีปัญหา อะไรเนี่ยจะ sign contract กับอะไรเนี่ย กับบริษัทอะไรเนี่ย เขาต้องการใช้เงิน 2,000 ดอลลาร์ ให้พี่ช่วยเหลืออะไรเงี้ย แต่แกก็ดีนะ แกก็โทรมาบอกพี่เลยพี่ก็บอกโอ้อย่างนี้ไม่ใช่แล้วแกไม่ได้อันนี้คือเล่านะคือแกก็ฉลาดนะ แกก็ไม่ได้ยอมโอนเงินไปเพราะป้าดูข่าวบางคนนะ โอนเงินไปเลย มีขนาดเป็นครูเป็นเคอก็โดนหลอก บางทีก็คิดสั้นไป บางทีก็หลอกให้ส่งของส่งอะไรก็ระวังแต่พี่คนนี้แกก็ฉลาด แกก็บอกว่าโทรมาว่าอ้อม โทรมาขอเงินแล้วเนี่ย ก่อนที่จะขอเงินนะคือเขาบอกมาก่อนฉันจะบินมาหาเธอที่กรุงเทพนะ แกก็ดีใจเนาะพี่ก็พอดีพี่บินไปเมืองไทยพอดีพี่ก็เลยบอกว่ามาสิ มาพักบ้านหนูสิ เพราะบ้านพี่เนี่ยอยู่แถว พี่นะมีบ้านอยู่แถวสุวรรณภูมิ ก็อยู่ใกล้ๆสนามบินสุวรรณภูมิก็บอกเอามาเพราะนั้นพี่ก็พูด เพราะ ไอ้ อย่างป้าก็พูดภาษา speak English ได้เนาะนิดๆหน่อยๆ little bit little bit อะไรเงี้ย ก็พูดได้ไม่ได้มากก็จะพูดได้สื่อสารได้บ้านๆเนี่ย จะพูดได้รู้เรื่องอยู่เพราะว่าอยู่ประเทศอังกฤษก็มา16 ปีนี้ อยู่ประเทศอังกฤษยาวนาน ก็พอจะ speak English ได้ ก็เลยว่าเดี๋ยวเผื่อนั่นน่ะหนูจะดูโรงแรมให้ข้างๆที่บ้านป้าอะไรเนี่ย ก็วางแผนว่าจะรอรับพอดีเข้ามา พูดเรื่องเงินก่อนนั่นแหละ พอมาพูดเรื่องเงินก็เลยบอกไม่ดีแล้วพี่สงสัยจะโดนหลอกละ เพราะแกก็ยังดีมาเล่าให้พี่ฟังด้วย ก็เลยว่าจะโดนหลอกแล้วก็เลยบอกว่าเอางี้แล้วกันพี่ ถ้าเขาจะเอาให้เงินน่ะพี่เอาเบอร์ป้าเนี่ยให้ฝรั่งคนนั้นไป พี่คนนั้นเขาก็เอาเบอร์ป้าเนี่ยให้ฝรั่งคนนั้นไปนะ แล้วพี่คนนั้นบอกว่าไปเอาเงินก็น้องสาวอย่าน้องสาวเซ็นให้ก็เอาไอ้นี่มันโทรมาแล้วไอ้ฝรั่งอยากได้เงินจนตัวสั่น อยากได้เงิน ป้าก็เลยบอกว่า <coughs> ฉันจะส่งเงินให้เธอเนี่ย จะพูดเป็นภาษาอังกฤษให้เขาฟัง จะมันโทรมาหาป้านั่นแหละ แต่น้ำเสียงมันเป็นคนดำนะป้าคิดว่าน้ำเสียงเป็นคนดำหรือคนแขกนี่แหละน้ำเสียงของเขาอะ ป้าก็เลยบอก คุณคิดว่าฉันจะเชื่อใจคุณได้ยังไงนี่เมื่อถ้าฉันจะส่งเงินให้คุณแล้วคุณจะใช้คืนเขาก็บอกว่าฉัน จะมากรุงเทพอยู่แล้ว เดี๋ยวฉันใช้คืนแน่นอน ฉันบอกว่า คุณน่ะโกหกคุณน่ะเป็นแก๊งต้มตุ๋นอะไร you lie you lie ป้าก็พูดภาษาอังกฤษไปนั่นก็บอกเขาบอกว่า มันไม่เชื่อมันไม่ใช่ มันไม่ใช่คุณหลอกลวงอะไรเงี้ย แต่นี่ก็ได้ว่ากันไปแล้วแหละ <coughs> ก็บอกว่าเขาก็บอกว่าฉันไม่ได้โกหกเดี๋ยวฉันมาฉันจะเซ็นเงินเอาเงินคืนให้ ฉันได้บอกว่าคุณทำบริษัท ไอ้เงินแค่ 2,000 ดอลลาร์เนี่ยคุณยังไม่มีคุณจะตั้งบริษัทแล้วผู้หญิงไทยเนี่ยที่เขาคุยกับเธอเนี่ยเขาต้องการ เขาก็ไม่ได้ว่าคนมีเงินเขาต้องการคนมาดูแล ชีวิตเขาก็ไม่ได้ดีอะไรมากมายอยู่แล้วเขาต้องการผู้ชายมาดูแลไม่ใช่ว่าเขาจะเอาเงินให้ผู้ชาย แล้วป้าก็เลยบอกคุณนะมันไม่ใช่คน ต่างชาติฝรั่งจริงคุณนะมันเป็นคนดำหรือคนแขกเพราะว่าฉันฟังน้ำเสียงของคุณน่ะ แล้วก็ผู้หญิงคนไทยคนที่โทรมาหาพี่คนเนี้ย คนนั้นอาจจะเป็นแก๊งเดียวกับคุณคุณมาหลอกเขานะคุณไม่สงสารเขาเหรอ ก็ได้ว่ากันไปป้าบอกว่า อย่างเงี้ยมันน่าเอาตำรวจจับ ตอนแรกก็อยากจะแจ้งตำรวจอยู่นะแต่พอดีอยู่เมืองไทยก็ไม่ได้อยาก ตอนนี้ก็คิดไปคิดมาก็เลย มันไม่ได้อยู่ในประเทศไง คือไปแจ้งมันก็จะวุ่นวายถ้าเกิดมีข่าวเลย นั่นแหละ ก็เลยอยากจะมา เตือนน้องๆที่เล่นใน Facebook บางทีเนี่ย ก็คุยได้ถ้าอยากจะคุยนะ ก็ระวังพวก18มงกุฎมันมีเยอะนะมันมีทุกช่องทางนะ ฝรั่งดีฝรั่งดีๆก็มีฝรั่งเร็วๆก็มี ก็อยากให้น้องๆ ดูแลแล้วพิจารณาดูแลตัวเองด้วย เพราะเงินทองช่วงนี้มันหาง่ายยากอยู่แก๊ง18มงกุฎนี่มันเยอะเหลือเกิน มันมาในคราบของบางทีมันอาจจะหน้าตาดีหล่อดีดูดีนะแต่มันอาจจะเป็นโจรก็ได้นะ เราก็ต้องระวังตัวเองด้วยนะคะ ตอนนี้เดี๋ยว ป้าอ้อมก็จะย่างแหนมกินต่อไปกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ อยากให้น้องๆก็ เข้าไปพิจารณาแล้วก็ คนที่ได้ ฟัง YouTube ป้านะก็บอกต่อด้วยว่า ใน Facebook เนี่ยมันจะมีฝรั่งหลอกลวงเยอะมันมีแก๊งแต่ป้าเนี่ยเคยดูข่าว มาอยู่เรื่อยๆอยู่แต่ที่เห็นน่ะคือประสบการณ์โดยตัวจริงๆได้โทรด่าก็มันจริงๆแล้วไอ้ฝรั่งคนแต่งของไอ้ แก๊งต้มตุ๋น ระวังด้วยนะคะดูให้มันดีๆ ถ้าเรายังไม่ได้เห็นหน้าใครนะอย่าไปโอนเงินให้เขา ขนาดญาติพี่น้องยืมกันยังไม่คืนเลย นับภาษาอะไรต่างชาติบางทีมันโกหกว่ามันจะส่งของมาให้เราก็ระวังนะมันไม่ได้ส่งนะบางทีมันว่าเป็นค่าภาษีค่าอะไรเนี่ยอย่าไปโอนให้เด็ดขาดนะคะ ขอร้องเงินหายากเก็บไว้ดีๆ เราก็ อยากจะให้คนช่วยเหลือไม่ใช่เราเอาไปให้พวก18มงกุฎเนี่ยมันเป็นคนดำคนอะไรเนี่ย คนแขกคนฝรั่งอะไรก็แล้วไม่แล้วแต่ เราอย่าไปเสียรู้ให้มัน นะคะ ก็ฝากข้อคิดไว้น้องๆฟังนะคะ ก็ไว้เจอกันโอกาสหน้า ถ้ามันไม่ล็อกดาวน์ก็คงจะพาไปดูสถานที่ต่างๆ ตอนนี้มันไปไหนไม่ได้ลุงโลก็ไม่กล้าไปไหนเลย นะคะสวัสดีค่ะ เจอกันคลิป ใหม่ต่อไปนะคะ